แม่ทัพภาคที่ 2 อยากได้นายกรัฐมนตรีที่ทำเพื่อประเทศชาติ ลั่นทหารพร้อมสนองงาน วันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ที่ฐานอนุพงศ์อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งแต่จังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นำสิ่งของพระราชทานมามอบให้ทหารที่มาปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ก่อนยืนยันไม่กังวลประเด็นเสถียรภาพของรัฐบาล เพราะทหารทำหน้าที่อยู่แล้ว และต้องดูแลความมั่นคงของประเทศ ส่วนการเมืองก็เป็นระบบต้องแก้ไขตามระบอบประชาธิปไตย และในส่วนของทหารพร้อมทำงาน เมื่อถามว่าหากมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี แม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวว่า ไม่ว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นใคร ขอให้เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีนโยบายชัดเจนและทำเพื่อประเทศชาติ ซึ่งทหารก็พร้อมจะตอบสนองอยู่แล้ว พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 วันที่ 9 กรกฎาคม 2568